สวัสดีครับวันนี้มารีวิวขายเจ้า BMW E หกสิบ นะครับผม E หกสิบ ซี ห้า ตัวท็อปนะครับตัวนี้ ห้าสองห้า ไอ นะครับ เป็นตัวโฉมแรกนะครับปี ศูนย์สี่ ตัวนี้เครื่อง M ห้าสิบสี่ นะครับเครื่องไม่มีปัญหานะครับพวกนี้ service ง่ายด้วยครับ แรงด้วยหกสูบนะครับ คันนี้ใช้เชื้อเพลิงสองระบบนะครับเบนซินและก็แก๊สแก๊สเจ้าของเดิมเพิ่งติดมาตั้งแต่เดือนมีนาหกแปดนะครับผมนี่เดือนพฤษภาก็สองเดือนแล้วนะครับ ติดมาเจ้าของเดิมยังไม่ได้ใช้นะครับ ปล่อยขายซะก่อนนะครับ service ชุดหนักมาแล้วนะครับผมแอร์ช่วงล่างมาใหม่หมด โช้คเปลี่ยนใหม่สี่ต้นแอร์รื้อใหม่หมดทั้งระบบนะครับ ของเหลวเปลี่ยนใหม่คันนี้พร้อมใช้งานยาวๆเลยนะครับ ห้าสองห้า ไอ นะครับ คันนี้เดิมเป็นรถดาราตลกท่านหนึ่งนะครับผม ในกลุ่มของเชิญยิ้มนะครับ รถสีเทาสวยนะครับ สีสวยเลย ยางโยโกทั้งสี่เส้นนะครับ ดูรอบคันนะครับผม คันนี้ยังไม่ได้ขัดสีอาบน้ำอะไรเลยนะครับผม ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ทำความสะอาดอีกทีนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ภายในสวยมากครับภายในสวยมาก ชุดจอคอมมานด์สวยมากครับไม่มีช้ำไม่มีถลอกเลยนะครับ จอชัดเอี่ยมนะครับคันนี้วิ่งแค่หนึ่งแสนหกหมื่นกว่ากิโลเองนะครับผม คอนโซลด้านในนี่คือใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ เบาะทั้งสี่ตัวไม่มีขาดนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ม่านหลังแอร์ม่านหลังอะไรใช้งานได้หมดนะครับผม เดี๋ยวไปรีวิวฝั่งนู้นเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เบาะหลังสวยมากเหมือนไม่เคยได้ใช้นะครับ โช้คฝาท้ายโช้คฝาหน้าเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ คันนี้เป็นแก๊สโดนัทนะครับผม ถังโดนัท เพิ่งติดมานะครับ นั่นแหละครับ วันผลิต วันที่ยี่สิบเดือนหนึ่งหกสองห้านะครับ ถังใหม่เอี่ยมเลยนะครับถังปีนี้เลยครับต้นปีเลยคันนี้ติดเดือนมีนานะครับยังไม่ได้ลงเล่มนะครับผม สวยนะครับคันนี้สวยมาก ใครคิดจะใช้ซื้อไปใช้ก็ใช้ยาวๆนะครับ ม่านกระจกพวกนี้ยังใช้งานได้ครบนะครับ มีครบทุกตำแหน่งนะครับผม กันร้อนได้ดีเลย แต่ด้านหลังเป็นไฟฟ้านะครับ จะให้ดูกันยาวๆเลยนะครับ ไปแบบเรียวๆเลยนะครับ ไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ พวงมาลัยมันตินะครับผม เปิดเพลงปิดเพลงได้นะครับ
อาจยังสงสัยผู้ชายคนนี้
ตัวนี้ ปัดน้ำฝนเป็นออโต้แล้วนะครับ ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟหน้าออโต้นะครับเปิดปิดออโต้แล้วครับ รถวิ่งทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะครับ หน้าจอไมล์หน้าจอคอมมานด์ชุดคอนโซลด้านหน้า บอกได้คำเดียวเลยครับว่าเหมือนออกห้างเลยครับ เอาแบบไหลลื่นไปเลยนะครับช้าๆ แก๊สนะครับแก๊สคันนี้ใช้งานด้วยแก๊สอยู่นะครับ มีกล้องหน้าบันทึกเพิ่งติดมานะครับ เจ้าของเดิมมีผู้ใหญ่นะครับอายุเยอะนะครับผม รุ่นนี้มันนั่งจมไปนิดนะครับเวลาจะลุกขึ้นลุกอะไรมันจะดูรู้สึกลำบากครับ เขาเลยเปลี่ยนไปหาเป็นรถเจ็ดที่นั่งตัวใหญ่แล้วนะครับ ปุ่มเกียร์อะไรใหม่เอี่ยมนะครับผม สวยนะครับตามอายุของเขาเลยนะครับ ปุ่มอะไรไม่มีถลอกนะครับ คันนี้สวยจริงครับผมสวยมากด้วย เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับผม มาต่อด้วยห้องเครื่องนะครับผม เครื่องเสียงเงียบมากเลยนะครับหกสูบนะครับผม ติดแก๊สใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมเอี่ยมเลย ใช้งานมาแค่สองเดือนนะครับ ฝาโปร่งหน้าไม่มีขยับนะครับผม รถได้เก็บสีเจ้าของเดิมได้เก็บสีมาตามอายุการใช้งานของเขานะครับแต่บางเดิมมากนะครับ รถสวยนะครับหน้าเดิมหมดเลย เครื่องเงียบนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมรถอยู่ที่สงขลานะครับ สามารถวิดีโอคอลได้ส่งทั่วไทยนะครับผม ส่งสไลด์ทั่วไทยเลยนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้ส่งสไลด์ ให้ฟรีเลยนะครับผม รถสวยภาษีเต็ม พร้อมเป็นของคุณแล้วนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ ครับผม